สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาศิลปะเราจะมาเรียนกันเรื่อง ตัดฉีกปะติดค่ะ การสร้างสรรค์ผลงานศิลปะโดยการตัดฉีกปะติดนะคะ จะมีเทคนิควิธีการที่หลากหลายวิธีมากเลยค่ะ เช่น การปะติดด้วยรูปเรขาคณิต การปะติดด้วยกระดาษสีสีเดียว การปะติดด้วยกระดาษหลายสี หรือการปะติดบนกระดาษสีนะคะ และในวันนี้นะคะ คุณครูสีน้ำก็จะมาสาธิตการทำตัดฉีกปะติดด้วยวิธีการตัดกระดาษเป็นรูปเรขาคณิตนะคะ อุปกรณ์ที่จะใช้ทำงานตัดฉีกปะติดรูปเรขาคณิตในวันนี้นะคะ ก็จะมีดังนี้เลยค่ะ กระดาษที่มีลวดลายนะคะ กรรไกร กาว แล้วก็กระดาษรองพื้นสีขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาลองตัดกระดาษลวดลายให้เป็นรูปเรขาคณิตค่ะ อย่างเช่น รูปสี่เหลี่ยมนะคะ รูปสามเหลี่ยม หรือว่ารูปวงกลมค่ะ ถ้านักเรียนต้องการจะลองตัดรูปเรขาคณิตตามคุณครูสีน้ำนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ใกล้ๆด้วยนะคะ เพราะว่าการใช้กรรไกรจะเป็นอันตรายนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูสีน้ำจะลองสร้างสรรค์ผลงานตัดฉีกปะติด เป็นรูปเรขาคณิตให้นักเรียนดูนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมารอดูกันว่าจะกลายเป็นรูปอะไร นั่นก็คือ รูปเรือใบนั่นเองนะคะ วิชาศิลปะเรื่องการตัดฉีกปะติด ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากนักเรียนมีเวลาว่าง นักเรียนก็สามารถลองทำนะคะ การตัดฉีกปะติดเป็นรูปเรขาคณิตได้นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ